สวัสดีครับท่านผู้ชมอ่ะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะจัดส่งพระนะครับเตรียมพระก่อนนะท่านผู้ชมนะเนื่องจากท่านผู้ชมก็ปิดมาสามบ้านแล้วครับแต่ก็โอ้ น่าจะหลายสิบรายการนะท่านผู้ชมนะ นะครับท่านผู้ชม มีรายการไหนบ้างเรามาดูครับดูคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวผมทำมีสองคลิปนะครับคลิปนี้ก็ดูว่า ผมตั้งใจคือ อ่าผมจะทำลักษณะที่ว่าโอนแล้วต้องมาค้นนะครับอ่ะมาดูก่อนว่ารายการไหนบ้างนะรายการนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับชุดใหญ่เลยไฟกระพริบเลยนะ มีแต่พระที่สวยนะครับนี่ดูครับท่านผู้ชมนะผมอยู่ในบ้านนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ออกไปด้านนอกกะว่าจะอัดคลิปเสร็จก็จะได้ไป ทำการ นะครับส่งของเลยนะครับมีหลากหลายนะท่านผู้ชมนะ ปิดแล้วก็โอนยอดเข้ามาแล้วนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยมีแต่พระสวยๆนะครับมีแต่พระสวยๆนะ นี่ครับ จริงๆพระสวยมากนะรายการนี้ถ้าอยู่ในแสงแดดข้างนอกเนี่ยนะท่านดูนะครับท่านผู้ชมดู นะครับเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้นะครับ หลายรายการเลยนะทั้งหมดแหละนี่ นี่ หลังพปลนะครับเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเดี๋ยวค่อยค่อยแกะนะครับอันนี้เป็นพระแก้วมรกตนะพิธีใหญ่นะครับ นี่พิธีใหญ่หลังพปลนะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับนี่สภาพแชมป์เลยนะครับแชมป์เลยนะครับแบบนี้นะ นะครับได้มาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยอันนี้เป็นหลวงพ่อผางนะครับหลวงพ่อผางนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตขยายนะท่านผู้ชม นี่บ้านเดียวเลยนะครับบ้านเดียวเลยนะผมไม่ได้มาหยิบพระเล่นๆนะท่านผู้ชมปิดจริงๆโอนกันจริงๆนะครับอันนี้สถิติสโมสรเลยนะครับว่านะครับปิดแล้วก็ปิดหลายรายการนะแล้วก็ยอดนี่ก็น่าจะ เยอะที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะว่า อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนอนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะอันนี้เขาเล่นกันหลายตังค์นะในโซเชียลมีเดียแต่ว่าราคาที่แท้จริงผมก็ไม่ทราบนะครับสวยกว่าที่ผมดูในโซเชียลมีเดียก็แล้วกันเหรียญเนี้ยนะครับในโซเชียลนี่เป็นพันนะไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้เหรียญเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อรวยนะครับนี่หลวงพ่อรวยนะไปบ้านเดียวเลยนะนะครับ หลวงพ่อรวยนี่เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับมันบ้านเลยนะ โอ้หลายรายการนะเนี่ยหลวงพ่อรวยเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยราคาในเช่าได้เหรียญเดียวนะครับ ผมนี่ออกในราคาที่เป็นไปได้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ที่เหลือก็สุดแล้วแต่ลูกค้าจะเมตตาผมอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ บารมีหลวงพ่อรวยนี่ทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ อ่ารายการไหนบ้างนะครับมีอีกไหมเอ่ยนะครับ อ๋อฝั่งนี้ เช่าเยอะจนงง <laughs> อ่าไปนะครับ อันนี้ก็อ่านี่นี่นี่เจ้าสัวเจ้าสัวนะครับไปทางนู้นนะครับ แล้วก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับของวัดพระโคนะครับนี่นะครับพระใหม่วันนี้ก็กลายเป็นพระเก่าในวันหน้าแล้วครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยายนะจ๊ะนี่ ยังไม่หมดนะท่านผู้ชมยังไม่หมดนะ บ้านนี้น่าจะมีเยอะเลยอะระยองเนี่ยนะครับ ปิดจริงโอนจริงครับซื้อขายกันมาอย่างยาวนานนะครับนี่ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเม็ดแตงเม็ดแตงหลวงหลวงปู่แหวนนะผมชอบมากนะชุดเล็กเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นทองคำนี่เห็นกับเห็นประมูลกันเป็นหมื่นนะหมื่นกว่านะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ลักษณะกระไหลเงิน อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแพรนะครับไม่มีราคากลางนะครับพระเครื่องตอนนี้บางอย่างนี่สมัยก่อนแทบจะไม่เล่นหากันนะชั่วโมงนี้ลูกค้าก็ไล่เก็บเยอะก็จะมีเสียง น้องน้องน้องที่ว่าผมเลี้ยงไว้นะท่านผู้ชมไม่ว่ากันเนาะท่านผู้ชมธรรมชาติอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูอีกรอบนึงนะดูสิครับท่านผู้ชมนี้นี่ยังไม่หมดนะ อ่ายังไม่หมดนะครับ อันนี้หลวงปู่แหวนนะครับลูกค้าผมไล่เก็บเยอะนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศชาวบ้านเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว นี่ผมชอบมากเหรียญมีชีวิตเนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะครับพระเกจินะครับ เราเป็นนายนายทหารในชอบมากนะท่านผู้ชมนะ นี่ไปอยู่ระยองนะลังนี้ลังเดียวเลยนะครับเริ่มเทิมนะไม่รู้กี่รายการนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นเหรียญนพเก้านะครับเหรียญนพเก้าหลวงปู่ม่นนะครับตำนานพระเกจิดังจังหวัดชลบุรีท่านผู้ชมนะครับเห็นก่อนเก็บก่อนนะครับยอดนิยมนะ เป็นเหรียญนพเก้าเนื้อเงินก็หลายตังค์นะครับ นี่อันนี้จะเป็นจอบนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับปีสองกว่านะตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับสร้างมาหลากหลายวาระหลากหลายรุ่นนะครับ น่าจะหมดละมั้งบ้านเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเช็คดูให้อีกทีนะพี่นะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่น่าจะตกหล่นนะบ้านเดียวเลยนะนะครับระยองบ้านเดียวเลยนะครับ ลูกค้าประจำกันอย่างยาวนานโอนยอดมาแล้วนะครับเรียบร้อยดีนะครับ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันเสมอนะครับเครดิตดีมากนะครับอ่ะ รายการต่อไปก็จะเป็นอันนี้ไปกรุงเทพมหานครนะครับ ในกองถาดนั้นนะผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับไม่มีเครื่องรางนะถ้าเป็นเครื่องรางผมจะออกแบบวัดดวงนะครับเพราะว่าต่างคนต่างดูแต่รายการนี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายมีเก๊ออกมานะผมบอกให้นะ ผมนี่มีมีเก๊ตัวใหม่ออกมานะ เนี่ย เก๊ดีด้วยนะโดนกันหลายคนนะครับ นี่จดจำไม่แม่นนะครับเขาทำพิมพ์ได้เหมือนมากอะตัวเก๊ตัวใหม่นะนะครับทำกล่องมาด้วยนะแต่ผมดูแล้วติดขัดๆนะ ผมว่าผมแน่แล้วผมไปเดินเดินดูที่สนามช่วงนั้นผมก็โดนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพระแท้หิ่งหิ่งบ้านๆนะครับ อันนี้ไปอยู่กรุงเทพมหานครนะท่านผู้ชมไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ อ๋อผมลืมนี่เหรียญพุ่มข้าวบิน อันนี้เป็นเหรียญพุ่มข้าวบินนะครับอ่าหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับไปอยู่ที่ระยองนะครับแบบนี้เล่นกันถ้าอยู่ในมือใหญ่เป็นหลักพันน่ะแบบนี้ผมให้พี่เข้าไปก็เช่าได้แหละครับอันนี้สองสี่เก้ากว่านะเป็นเหรียญประจำวันดูง่ายนะครับเราใช้หลักในการดูเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นพระหลักๆขึ้นมาหน่อยเขาจะเก๊หลายรอบเก๊ดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ก็จะเป็น ลูกค้าประจำผมที่กาฬสินธุ์นะครับอันนี้ก็เป็นคราบปลวกเดิมๆเป็นพระสมเด็จผมยังไม่ทราบที่นะ นะครับนี่เนื้อหาดีมากนะครับเนื้อดีเนื้อดีนะครับนี่ นี่รายการนี้นะครับอ่ะรายการต่อไปเดี๋ยวภาพจะแกว่งไปแกว่งมาต้องกราบขออภัยนะครับอันนี้จะเป็น พระสมเด็จนะครับวัดดวงไปนะพี่นะชุดนี้เป็นพระวัดดวงนะครับเป็นพระบ้านบ้านวัดดวงแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเอาไป เอาไปดูงานเอาไปอะไรก็แล้วแต่แหละครับไปพูดเยอะไม่ได้เพราะว่าเขาเช่าแล้วนะท่านผู้ชมผมนี่ไม่เคยถ่ายรูปเลยนะต่อหน้าพระเลยนะรายการนี้นะครับผมก็ให้ไปผมกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วก็ขอให้พี่ท่วมๆนะพี่นะจริงๆถ้ารายการนี้ไปอยู่ที่สนามนี่ได้หลายตังค์นะรายการนี้นะครับเข้าไปแต่งตัวหน่อยนึงได้หลายตังค์นะครับแต่ว่าลูกค้าที่มาวัดดวงในเพจก็เราก็พยายามให้เบาที่สุดแล้วนะครับก็ต้องกล้าได้กล้าเสียนะครับท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำผมแล้วก็เป็นรายการนี้รายการนี้ก็หาที่ยังไม่เจอนะครับอ่ะให้พี่เขาไปนะครับ แล้วก็น่าจะหมดแล้วมั้งก็เมื่อกี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ผมกำลังอัดคลิปนะครับพี่ก็บอกมีอะไรเข้ามาครับผมก็บอกนี่ครับมีลิงจับหลัก นะครับมีลิงจับหลักเข้ามาหนึ่งรายการก็ให้พี่เข้าไปนะครับตัวเลขให้ไปก็ซื้อได้แหละครับราคาเนี้ยพร้อมเลี่ยมนะ เอาว่าวัสดุที่นำมาแกะนี่ก็หาไม่ง่ายก็แล้วกันนะหายากนะ อ่าเป็นลิงจับหลักนะดูดิครับท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยน่ารักดีสังเกตจากนิ้วมือนะขนาดนะครับแกะได้สินน่ารักดีนะท่านผู้ชมนะอ่าก็ได้ไปนะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะพี่นะไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นนะถ้าตกหล่นเดี๋ยวผมเสริมไปให้นะครับไม่มีปัญหานะหมดแล้วล่ะนะครับ อ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะนะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็ทำงานอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม อัดอยู่ในบ้านเราก็ต้องไม่ไม่ต้องไปอัดในรถไง มาดูอีกรอบหนึ่งประมาณสองนาทีอันนี้จะเป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกให้หมดเลยนะพระอยู่ตรงนี้นะครับดูชัดๆนะครับอันนี้เป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษไปอยู่ที่กรุงเทพครับแท้ดูง่ายครับติดหน้าติดตานะครับไม่มีราคากลางนะพระดิพิธีใหญ่ในรอบ ในรอบร้อยปีนะครับพระเดชพระคุณท่านพระเกจิทั่วฟ้าแผ่นดินไทยปลุกเสกยิ่งใหญ่เลยนะครับไปอยู่กรุงเทพนะครับลูกค้าประจำก็ดิวง่ายหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็จะไปอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับส่วนใหญ่เป็นพระวัดดวงนะแต่ว่าพัดวัดดวงอะไรก็แล้วแต่แหละครับแต่ว่าเป็นพระบ้านๆหิ้งๆท่านดูเถอะครับจริงๆเนื้อหาดีองค์นี้ผมชอบองค์นี้สุดแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนื้อดำๆนะครับนี่อันนี้ก็แย่งกันติดต่อมาหลายคนนะแต่พี่ท่านนี้เขาเป็นลูกค้าประจำผมแล้วก็ติดต่อมาก่อนแล้วก็จบเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ลูกค้าประจำที่เคยซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องจะมีภาษีดีกว่าหน่อยนึงนะ เพราะว่าบางคนก็ขอดูข้างขอดูหลังขอดูหน้าผมไม่ได้ให้ดูนะครับท่านผู้ชมหน้าภาพผมจะช้ำนะภาพผมจะเสียหมดนะพี่ท่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแคปภาพมาถามว่ายังอยู่ไหมนะครับผมก็บอกอยู่ครับพี่ราคาเท่าไหร่ผมแจ้งไปเขาปิดเลยนะครับไม่ได้คุยกันเยอะนะท่านผู้ชมนะ ส่วนอันนี้ยังไม่ปิดนะอันนี้เป็นสิงสิงยังไม่ปิดนะครับสิงนี้หลักพันกว่านะมั้งนะครับผมซื้อมาเป็นพันนะจากสนามนะ อันนี้ก็ยังไม่มีใครปิดหรือว่าปิดแล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะโอเคนะครับ มาเรามาดูใกล้ๆนะ ดูสักหน่อยนะครับนี่ลังใหญ่เลยนะครับดูสิครับท่านผู้ชมถ้าผมไปอัดอัดอยู่นอกนอกบ้านนี่ก็น่าจะสวยอ่ะ นี่นะครับ นี่ลังใหญ่เลยนะครับนี่อันนี้อ่า อันนี้ ปีสองศูนย์นะหยดน้ำนี่หาหาว่าหายากแล้วแต่ว่าหาสวยๆแบบนี้หาหาไม่ง่ายนะครับ อันนี้หลวงปู่แหวนแชมป์โลกนะครับแชมป์โลกนี่นะครับหลวงปู่แหวนนะครับเดี๋ยวค่อยไปแกะอีกรอบหนึ่งผมจะให้ดูชัดๆนะหลวงพ่อนอ นี่ครับ เหรียญชาตรีนะเหรียญนี้สวยมากนะสวยจริงๆสวยก็อยู่ในเน็ตเยอะนะในเน็ตเขาเปิดพันกว่าแล้วมั้ง สวยสู้เหรียญนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชมผมไปดูแล้วแต่ว่าเหรียญนี้สวยกว่าเพราะว่าเป็นผ้าไม่ได้ใช้เลยผมก็ให้ไปตัวเลขที่เบาหวิวเลยนะเพราะว่าถ้าผ้าถ้าผ้ารายการไหนอยู่นานหรือว่าช่วงที่ผมหิวหิวนี่ผมออกเลย ผมไม่สนใจอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะผมออกอยู่แล้วนะท่านผู้ชมโดยเฉพาะลูกค้าเก่านี่มีภาษีอยู่แล้วนะนะครับอันขอว่าให้ผมเหลือค่ากาแฟค่าข้าวบ้างผมก็จะมีกำลังไปเดินแต่ว่าถ้าผมไม่เหลืออะไรเลยพี่ๆก็ คงจะได้เช่ากับผมไม่นานนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปเช่าพระมาให้พี่ๆเนาะพี่ท่านผู้ชมเนาะพอได้ได้ส่วนต่างมาเล็กๆน้อยๆผมก็ไปเลี้ยงครอบครัวผมแล้วก็ลูกสาวก็ขอไปโรงเรียนผมก็ให้เขาไปบางทีน้ำมันรถก็หมดอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวผมก็จำเป็นจะต้องใช้เงินไปซื้อผ้าเข้ามาอีกอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็ต้องเห็นใจผมด้วยนะท่านผู้ชมนะ ก็นี่นะครับก็ธรรมดาของการซื้อขายพระแหละครับจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมนี่เอามาดูลังเนี้ย ก็จะมีลังนี้ไปอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่นี่ลังนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ลังนี้ไปอยู่กรุงเทพนะครับส่วนรายการใหญ่ๆนี่โอ้เยอะแยะมากมายไปอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวมาดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆที่สนับสนุนผมนะครับสวัสดีครับ